สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์นะคะ ก็ เอ่อ วันนี้มันมีมิจฉาชีพ โทรมา
ฝันเห็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้
ออนไลน์สวัสดีค่ะวงเงินที่คุณยื่นกู้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วหากได้รับวงเงินแล้วกรุณาชำระคืนให้ตรงตามกำหนด หากถามข้อมูลเพิ่มเติมกดศูนย์
อีดอกทอง กูไม่เคยกู้เงินมึง อีสัตว์นรก
สินเชื่อออนไลน์สวัสดีค่ะวงเงินที่คุณยื่นกู้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว หากได้รับวงเงินแล้วกรุณาชำระคืนให้ตรงตามกำหนด หากถามข้อมูลเพิ่มเติมกดศูนย์
เนี่ยพอกดศูนย์มันก็วาง แล้วก็ เอ่อ ก่อนหน้านี้นะ คือก่อนหน้านี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะ มัน มันมี เบอร์จาก อ่า ประเทศจีนโทรมาเลยนะ ก่อนหน้านี้เป็น เป็นเบอร์ เป็นเบอร์ยาวๆอ่ะ เราเอารหัสไปเช็คใน Google แล้ว มันมาจากปักกิ่ง เป็นเบอร์จากประเทศจีนอะโทรมาเลย ปักกิ่ง เออ อันเนี้ยมันจะเป็นเลขอะไรเนี่ย เบอร์ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งสี่เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์ คิดว่าอาจจะเป็นเบอร์ที่โทรมาจากต่างประเทศนะ เราคิดว่าอาจจะเป็นเบอร์ที่โทรมาจากต่างประเทศ หรืออาจจะเป็น เบอร์ที่ว่าใช้คอมพิวเตอร์โทรมา นี่คือความคิดเรานะ
สวัสดีค่ะวงเงินที่คุณยื่นกู้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
แล้วแม่งก็พูดไม่ชัดนะ อะไรของมันวะ
หากได้รับวงเงินแล้วกรุณาชำระคืนให้ตรงตามกำหนด หากถามข้อมูลเพิ่มเติมกดศูนย์
อีดอกทอง กูไม่เคยกู้เงินมึง อีสัตว์นรก
สินเชื่อออนไลน์สวัสดีค่ะ
อะไรสินเชื่อลายสิริหาอะไรของมันก็ไม่รู้
วงเงินที่คุณยื่นกู้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย ทีนี้เราลองหาข้อมูลดูอ่ะ เตือน เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ คือตอนนี้มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดอ่ะ มันมีคนน่ะอยู่ดีๆก็มีคอลเซ็นเตอร์ มีคนเจอแบบเรานะ เป็นคอลเซ็นเตอร์โทรมาบอกว่าเงินกู้อนุมัติแล้วที่จังหวัดขอนแก่นวงเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แล้วทีเนี้ยเพื่อนเราก็ไม่เชื่อ เพราะเขาไม่เคยทำเรื่องยื่นกู้เงินกับใคร ทีเนี้ยเขาก็โดนหลอกอ่ะ คือมันหลอกให้ติดตั้ง มันหลอกว่าเออเนี่ยให้ยื่นเรื่องแจ้งตำรวจ ให้ติดตั้งแอปเพื่อดูข้อมูล ว่ามีใครขโมยเอาข้อมูลของเราอ่ะ ไปกู้เงินหรือเปล่า ทีเนี้ยแอปที่มันหลอกให้ติดตั้งเนี่ย มันเป็นแอป Team Viewer เนี่ย T E T E A M V I E W E R เป็น อ่า เป็นแอปที่สามารถเจาะข้อมูล เป็นแอปที่สามารถเจาะข้อมูลส่วนตัวของเราได้อะ หลังจากนั้นน่ะ เงินของเขาในบัญชีอ่ะ เงินเดือนน่ะ เงินเดือนในบัญชีของเขาเนี่ยจำนวนเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็ถูกขโมยไป โอนไปยังบัญชีใครก็ไม่รู้ มันมีลงมีไลน์มาด้วยนะ เบอร์โทรของบริษัทเงินกู้ออนไลน์ที่โทรมาแจ้งว่าเงินกู้อนุมัติแล้ว สะดวกรับสายเจ้าหน้าที่ไหม คือมันหลอกไง เนี่ยมันเบอร์เนี่ย เบอร์มันโทรมาจากเบอร์นี่นะ บุ เอ่อ บวกหกห้าหก สี่ห้าสาม เก้าเจ็ดหนึ่งหก พวกเนี้ยมันอยู่ในจีนน่ะ หรือไม่ก็อยู่ใน อ่า มันอาจจะอยู่ในประเทศจีน หรือไม่ก็อยู่ในเขมร อาจจะอยู่ในจีน มันไม่ได้อยู่ มันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไง มันอาจจะอยู่แถวแถว มันอาจจะอยู่แถวแถวภาคใต้ อยู่แถวภาคใต้ อยู่แถวอีสาน อยู่ในเขมร อยู่ในจีน อะไรพวกเนี้ยได้ เพราะเบอร์ที่ว่ามันใช้ติดต่อมา เดี๋ยวก่อน เนี่ย เบอร์ เบอร์เนี้ย หก หก ห้า หก สี่ ห้า สาม คือพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพไง มันก็จะไอเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วย เอ่อ หกห้าหกเนี่ยอาจจะมาจากประเทศจีนอะ เพราะของเราอ่ะมันเป็นเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วย
ได้ลาสวัสดีค่ะ
หกเจ็ดศูนย์
วงเงินที่คุณยื่น
ก็คือโดน คือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็มี เอ่อ ข้อความส่งเข้ามาว่าเงินกู้อนุมัติแล้ว แล้วคนก็งงๆ มันก็หลอกให้ มันหลอกไง มันหลอก พวกเนี้ยบางทีมันจะส่งลิงก์แปลกๆมาหลอก สิบสี่ กลโกงมิจฉาชีพ ออนไลน์ สิบสี่ กลโกงมิจฉาชีพออนไลน์ รู้เอาไว้ไม่มีวันโดนหลอก ฐานเศรษฐกิจดิจิทัล ยี่สิบเอ็ด กุมภา เตือนภัยมิจฉาชีพรวม สิบสี่ รูปแบบ กลโกงหลอกเหยื่อทางออนไลน์ รู้ไว้เพื่อเป็นข้อมูลศึกษาวิธีป้องกันตัว เช่น เงินกู้ออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ชวนไปทำงานต่างประเทศ ปลอมบัญชีไลน์ เอารูปไอ้หล่อๆ มันเป็นพวกแก๊งไอ้มืดไนจีเรีย เป็นพวกแก๊งคนดำอะ เป็นพวกแก๊งไอ้มืดอะ มันไปขโมยเอารูปผู้ชายหล่อๆ มาสมัครเฟซปลอม สมัครไลน์ปลอมเนี่ยเยอะแยะเลย ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิจฉาชีพออนไลน์ตอนนี้ระบาดหนักมาก และเป็นอันตราย แล้วก็หลอกขโมยเงินเราไปแบบง่ายๆ เป็นพวกแฮกเกอร์ เป็นกลุ่มอันตรายไม่ต่างจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มิจฉาชีพออนไลน์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะ มันก็ทำงานร่วมกันนั่นแหละ เพราะพวกนี้มันจะหลอกคน คือพวกนี้บางทีนะ ข่าวล่าสุดที่เราดูจากไทยช่องไทย พี บี เอส อ่ะ ช่องช่องไทย พี บี เอส เนี่ย เขารายงานมาแล้วนะว่ามันมีคนไทยอ่ะ ถูกหลอกให้ไปทำงานในขบวนการเนี้ย แล้วขบวนการเนี้ยมันเป็นขบวนการค้ามนุษย์เต็มรูปแบบ มันหลอกคนนะ ไปมันหลอกคนนะ คนไหนที่ว่าหัวแข็งไม่ยอมทำตามมันนะ คนไหนที่ คือบางคนน่ะ คิดว่าเขาคิดว่าเขาจะได้ทำงานโรงงานไง ทีเนี้ยมันหลอกคนไทยอ่ะให้ไปเขมร แล้วก็ พอไปถึงเขมรใช่ไหม พบว่างานที่จะให้ทำอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่งานที่ทำในโรงงานไง มันเป็น เอ่อ มันเป็นงานที่ผิดกฎหมายอ่ะ ก็คือจะพอไปถึงก็คือจะ จะให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จะให้ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาข่มขู่ โทรมาข่มขู่ โทรมาหลอกเงินคนไทยด้วยกัน แล้วตำรวจไปช่วยมาได้ตั้งหลายคนไม่งั้นโดนจับไอเนี่ยจับฆ่าเอาเอาอวัยวะไปขาย เพราะตอนไปช่วยมาเนี่ยอาการหนักแล้วล่ะ เพราะว่าพอโดนหลอกไปที่เขมรน่ะ พวกนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในเขมรไง มันอยู่ในเมืองจีน คนไทยที่ถูกหลอกไปเมืองจีน ถูกหลอกไปจีน ถูกหลอกไปเขมร ถูกหลอกไปมาเล คนไทยที่อยากทำงานในมาเลเพราะว่าเงินจัดใช่ไหมวะ ไม่ใช่สิ ค่าเงินมาเลเขาเรียกเงินอะไรอะ ไม่รู้ ค่าเงินมาเลอ่ะมันแพงกว่าเงินไทย แต่มันเรียก มันเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ เงินจัดนี่รู้สึกเป็นพม่า รูปีนี่อินเดีย รูปีอินเดีย เงินจัด ของอ่าเงินจัดเนี่ยของพม่าถูกแล้ว แล้วก็ลาวเนี่ยเขาเรียกว่า กีบ เงินกีบ เงินกีบ ก็ไอทางทาง ทางไทยก็ไปช่วยมาได้ทันไม่งั้นตายเยอะ มันไม่ได้ทำครั้งนี้มาครั้งแรกมันทำมาหลายครั้งแล้ว มันก็คงฆ่าเอาอวัยวะมาหลายรอบแล้วล่ะ ก็คือคนคนไทยตกงานกันเยอะเพราะโควิด บางคนก็โดนหลอกว่า เออเนี่ย มาทำงานที่ เนี่ยมาทำงานที่เขมรไหมที่เขมรน่ะ มันมีบ่อนคาสิโนนะ คนที่โดนหลอกไปจะเป็นคิดว่าเขาจะคิดเขาจะคิดว่าเขาอาจจะได้ทำงานในโรงแรม ได้ทำงานในโรงแรม ได้ทำงานใน เอ่อ ได้ทำงานในโรงงาน ที่เขมร เขาก็ไปกัน เพราะเขาคิดว่าเออ น่า น่าจะได้งาน พอไปถึงเนี่ย ก็คือมันจะให้ทำเป็น call center จะให้ไปเป็น call center โทรมาหลอกเงินคนไทยด้วยกัน บางคนไม่ยอม ทีเนี้ยมันก็บังคับเจาะเลือดไปสี่ถุงจนหมดแรง พอมันบังคับมันมันเจาะเลือดไปเลยนะ เจาะเลือดเลือดเลือดเนี่ยแหละเอาไปขายอ่ะ ทีเนี้ยพอมันก็เตรียมแล้วไงพอพอเจาะเลือดไปเสร็จทีเนี้ยมันก็เตรียมแล้วก็คือจะเอาไปชำแหละ จะเอาไปชำแหละเพื่อที่จะได้ เอ่อเอาอวัยวะตับไตหัวใจไส้พุงไปไปขาย ช่องไทย พี บี เอส มีนะ เออ เรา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  search เจออยู่ คือมันเป็นขบวนการเดียวกันแหละ เขาเรียกเป็นมาเฟียต่างชาติอะ ทีเนี้ยทางฐานเศรษฐกิจทางหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้สรุปมาว่า เออมันมี สิบสี่ รูปแบบมิจฉาชีพที่มักใช้หลอกเหยื่อ ที่นิยมนะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือศูนย์ พี ซี ที สปอสตลเนี่ยได้สรุปไว้ สิบสี่ แบบ ได้สรุปไว้สิบสี่แบบ หนึ่ง หลอกขายของออนไลน์ สอง call center ข่มขู่ให้เกิดความหวาดกลัว สาม เงินกู้ออนไลน์ดอกเบี้ยโหด สี่ เงินกู้ออนไลน์ที่ไม่มีจริง เงินกู้ทิพย์ เงินกู้ออนไลน์ดอกเบี้ยโหดเนี่ยก็คือว่า มันโอนเงินให้จริงๆ แต่บางทีดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ ดอกเบี้ยร้อยละสามสิบ บางทีดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นอีก บางทีกู้มันโอนเงินมาให้ สามพัน แต่ดอกเบี้ยเนี่ย อ่า มันโอนเงินมาให้ สามพัน แต่บางทีดอกเบี้ยปาไป พันแปด กู้ออนไลน์ กู้ออนไลน์ดอกเบี้ยโหด คือมันให้เงินจริงแต่ดอกเบี้ยโหดมาก สี่ เงินกู้ออนไลน์ที่ไม่มีจริงหรือกู้ทิพย์ ห้า หลอกลงทุนต่างๆ ผลตอบแทนสูงที่ไม่มีอยู่จริง หลอกลงทุน อ่า น้ำมัน บ่อเพชร บ่อน้ำมัน บ่อทอง บ่อเพชร บ่อน้ำมัน ปลูกต้นไม้สัก หก หลอกให้เล่นพนันออนไลน์ เนี่ย หก เนี่ย หลอกให้เล่นพนันออนไลน์ เจ็ด ปลอมโปรไฟล์เป็นหนุ่มรูปหล่อเป็นสาวเซ็กซี่ ปลอมโปรไฟล์มันหลอกให้เราหลงรัก หลอกให้โอนเงินลงทุน เดี๋ยวก็ผัว อะไรนะ อ่า พอ พอปลอมโปรไฟล์หลอกให้เราหลงรัก แล้วก็มาพูดประมาณว่า พ่อป่วย พ่อกูป่วย ร้องไห้ ขอตังอะไรประมาณเนี้ย พ่อป่วย แม่ป่วย แปด ส่งลิงก์ปลอม มาให้ เนี่ย เนี่ย อัน ไอข้อแปดเนี่ย เราเจอบ่อย มันเป็น เอส เอ็ม เอส มันจะชอบมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่มือถือเรา คุณได้รับรางวัล มันจะ มันจะส่งลิงก์ มันจะส่งลิงก์ปลอมมาให้เรา และลิงก์อันเนี้ยมันเป็นลิงก์ที่มีไวรัส มันจะส่งเป็นลิงก์มาให้ มันจะส่งลิงก์ปลอมมาให้เราทาง เอส เอ็ม เอส ในมือถือ เราได้บ่อยมากเลยนะ มันส่งลิงก์มาเนี่ย มันส่งลิงก์ปลอมมาให้เรานะ ทางมือถือ เยอะมากเลย เดี๋ยวก็บอกว่าได้รางวัล คุณมีสิทธิ์ได้รางวัล อ่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มือถือ คุณมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รางวัลมือถือ คุณมีสิทธิ์ได้รางวัลมือถือสักพักก็ อะไรวะ คุณมีสิทธิ์ได้รางวัลมือถือสักพักก็ เอ่อ คุณมีสิทธิ์ได้กู้เงิน สองแสน สามแสน สี่แสน เนี่ย ส่งลิงก์ปลอม ส่ง เอ่อ ลิงก์อ่ะ ลิงก์ก็เป็นแบบนี้แหละ H ลิงก์อ่ะ มันก็จะส่งมาแบบนี้ เอช ที มันอาจจะเป็น เอ่อ อะไรนะ บางทีมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นลิงก์ ลิงก์ ลิงก์มันจะมีหลายแบบอ่ะ มันจะเป็นลิงก์ เอ่อ มันจะเป็น เอช ที พี พี บางทีมันก็เป็นอะไรนะ มันจะมีลิงก์มาหลายแบบมากเลยอ่ะ สั้นๆ มีทั้งลิงก์สั้น ลิงก์ยาว มันจะเป็นลิงก์สั้นก็มี ลิงก์ยาวก็มี บางทีมันก็เป็นลิงก์อ่ะ ที่จะหลอกเอาข้อมูลจากซิมมือถือของเรา มันเป็นลิงก์ที่เชื่อมต่อกับ Google SIM ลิงก์ที่มันส่งมาให้เราบางอันน่ะ มันเป็นลิงก์ที่เชื่อมกับ Google SIM ถ้าเราไปกดยืนยันปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถเข้าถึงบัญชีธนาคารเราได้ โดยมันจะหลอกเอารหัส โอ ที พี ได้ง่ายๆเลย เพราะว่ามันเป็นลิงก์ยืนยันการการขอซิมสำรองกับ Google SIM พอพอมันพอเรากดยืนยันปุ๊บ มันก็จะเข้าไปที่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ขอให้ส่งรหัส โอ ที พี มาใหม่ พอพอเพราะว่าเรากดเราดันไปกดยืนยันแล้วไงว่าเราอนุญาตให้มันมีการซิมสำรองได้ ทีเนี้ยพอมันเข้าไปที่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็บอกให้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยส่งรหัส โอ ที พี มาให้ใหม่เนี่ย มันก็จะรู้เลขรหัส โอ ที พี พอมันรู้เลขรหัส โอ ที พี ปุ๊บ มันก็สามารถเข้าถึงบัญชีธนาคารของเรา มันสามารถเข้าถึงบัญชีธนาคารของเรา และก็สามารถหลอกเอาเงินของเราไปได้ เพราะว่ามันเป็นลิงก์อะไร Google SIM เก้า อ้างเป็นบุคคลอื่นเพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวสำคัญ เช่น อันเนี้ยมันมาไหนมาแบบมันมันมาแบบบ้าบอ อ้างว่าเป็นตำรวจ บอกว่าอ้างว่าเป็นตำรวจ สายลับนักสืบ อ้างว่าเป็นตำรวจ อ้างว่าเป็นสายลับ เอ่อ บางทีก็อ้างว่าดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของอ่าของของ ดี แท็ก ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ ดี แท็ก ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร ดิฉันเป็นตำรวจเหี้ยหาอะไรเงี้ย ก็คืออ้างว่าเนี่ยดิฉันเป็นตำรวจ ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร ดิฉันเป็นตัวเหี้ย คือโทรมาเพื่อหลอกจะเอาข้อมูลส่วนตัวของเรา โดยเฉพาะข้อมูลรหัสหลังบัตรประชาชนของเราที่มันต้องการ สิ่งนี้สำคัญ คืออย่าไปคุยกับมันเสียสภาพจิต สิบ ปลอมบัญชีไลน์ เฟซบุ๊ก หลอกยืมเงิน บางคนมันก็ขโมย คือบางคนอ่ะ มันก็ขโมย เฟซบุ๊ก คนอื่นมานะ แล้วก็หลอกยืมเงิน สิบเอ็ด ปล่อยข่าวปลอม ปล่อยข่าวปลอมหรือ fake news เยอะแยะเพื่อให้สังคมปั่นป่วน สิบสอง อันเนี้ยเพิ่งเป็นข่าวนะ ที่ว่ามีผู้ชายคนนึงอ่ะ แต่งตัวปลอมเป็นผู้หญิงอ่ะ แล้วหลอกให้เด็กวัยรุ่นชักว่าวให้ดูอ่ะ แล้วพอเด็กวัยรุ่นชักว่าวให้ดูทีเนี้ยมันก็แบล็กเมย์จะให้อ่าข่มขู่ไงว่าให้โอนเงินมาให้มันสองหมื่น ถ้าไม่ได้มันจะปล่อยภาพชักว่าวอ่ะ ทีเนี้ยเด็กมันเครียดมันก็เลยไปขโมยปืนพ่อยิงตัวตาย รู้สึกจะอายุสิบเจ็ดเองมั้ง หลอกลวงให้ถ่ายภาพโป๊เปลือยเพื่อใช้แบล็กเมล์ สิบสาม โฆษณาชวนไปทำงานต่างประเทศแล้วบังคับให้ทำงานผิดกฎหมาย อันเนี้ยคนไทยเจอเยอะนะ ผู้หญิงไทยอ่ะไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ถูกบังคับให้ทำงานผิดกฎหมาย เช่น ค้าประเวณี เป็นไปเป็น คอลเซ็นเตอร์ หรือส่งยา สิบสี่ ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคาร หรือบัญชีหน้าม้าร่วมกันกระทำผิดฐานฉ้อโกง ประชาชนฟอกเงิน สิบสี่ กลโกงมิจฉาชีพ ซึ่งใน สิบสี่ ข้อนี้ มันก็เป็นแค่สรุปย่อๆ จริงๆมันมีวิธีการที่มันซับซ้อนมากกว่านั้นอีกค่ะ ไอ้ที่ว่ามันแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นเนี่ยนะ มันมีรูปแบบที่มันแนบเนียนกว่านี้อีกนะ เช่น เอ่อ มันมีรูปแบบที่แนบเนียนกว่านี้นะ คือมันมีคนส่งมาให้เราดู ก็คือว่ามีผู้หญิงคนนึงอ่ะ อยู่ดีๆนะ มีผู้หญิงคนนึงนะ อยู่ดีๆอ่ะ ก็ได้รับซองเอกสารสีน้ำตาล มีผู้หญิงคนนึงอ่ะ อยู่ดีๆก็มีพัสดุส่งมาที่บ้าน ข้างในเนี่ยนะ เป็น โอ้ เป็นของปลอมหมดเลย เป็นจดหมายตาคุด ในซองเอกสารสีน้ำตาลเนี่ย มีจดหมายตาคุด และข้างในก็ระบุเกี่ยวกับ คุณมีความผิด ฐานนั่นฐานนี่ยักยอกทรัพย์ คุณโดนคนนี้ฟ้อง คุณ คุณมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ นู่นนี่นั่น คุณโดนฟ้องข้อหานี้ นู่นนี่นั่น บางทีก็เป็นพอเป็นซองสีน้ำตาลส่งมาแล้วข้างในอ่ะ เป็นเอกสารราชการปลอมหมดเลย มีเป็นมีมีตาคุด แล้วก็บอกว่าคุณน่ะ เอ่อ ติดหนี้คนนี้ วงเงินเท่าไหร่คุณน่ะ ติดหนี้คนนี้ห้าล้านบาทนู่นนี่นั่น แล้วก็ข้างใต้เนี่ยมันก็จะมีบาร์โค้ดให้ แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ มีบาร์โค้ด มีเบอร์โทรศัพท์ เออ มาแบบนี้เลย ทีเนี้ยพอ พอคนที่ได้รับจดหมายข่มขู่อ่ะ เขาก็ตกใจสิว่าอยู่ดีๆก็มีคดี ไม่ได้ไปติดหนี้ใคร ไม่ได้ไปติด ไม่ได้ไปติดหนี้ใคร อยู่ดีๆก็มีหมายศาลส่งมาว่า อ่า ไปเป็นหนี้ แล้วก็ไม่ใช้เงิน ไปติดหนี้เขา แล้วก็ไม่ใช้เงิน ยักยอกทรัพย์ ทีเนี้ยก็สแกนบาร์โค้ด พอสแกนบาร์โค้ดเสร็จ พวก มิจฉาชีพมันก็เข้ามาคุยด้วย พอมิจฉาชีพเข้ามาคุยด้วยปุ๊บนะ โอ้โห แบบ มันก็ใช้ความกลัวไง พวกมิจฉาชีพเนี่ย มันใช้ความกลัว มันเล่นกับความกลัวของมนุษย์ คุณน่ะ โดนคดีค้ายา คุณอ่ะโดนคดีฟอกเงินยาเสพติดเราตรวจสอบแล้วมีคนค้ายาเสพติด โอนเงินจำนวนมากเข้าบัญชีคุณ แล้วก็นู่นนี่นั่นทีเนี้ยพอคุยไปคุยมาใช่ไหม ติดเบ็ดละ เหยื่อติดเบ็ดแล้วเว้ยพอเหยื่อติดเบ็ด มันก็บอกว่าให้คุณน่ะ อ่าสแกนสแกนบาร์โค้ดอันนี้แล้วก็ไปโหลด แอปอันนี้มาเพื่อที่จะได้คุยกับตำรวจออนไลน์ พอโหลดแอปนี้มาเสร็จปุ๊บ มือถือเครื่องนั้นโดนไวรัสโดนไวรัสคอมพิวเตอร์เล่น มันสามารถแฮ็กระบบเราได้หมดเลยพอมันแฮ็กระบบหมดปุ๊บ เงินในบัญชีเราหายเรียบเงินในบัญชีธนาคารเพราะว่าในมือถือของเรามันจะมี อะไรวะในมือถือของเรามันก็จะมีแอปต่างๆอ่ะแอปแอปที่เราโหลดมาแอปธนาคารแอป iBanking แอปธนาคารแอป iBanking แอปอะไรอะเกมอะไรก็ตามแอปเกมเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ย มันแฮ็กข้อมูลเราได้หมด มันสามารถแฮ็ก password มันสามารถแฮ็ก password iBanking หลอกขโมยเงินเราได้ นี่คือความชั่วร้ายของพวกนี้ มีเด็กวัยรุ่นน่ะในอเมริกาหลายคนเลยนะที่ว่า โดนแบล็กเมย์ภาพลามกจกกระเปดที่ตัวเอง ช่วยตัวเองมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย พวกนี้มันขโมยรูปหนุ่มหล่อๆมาใช้แล้วก็หลอกให้ผู้หญิงอ่ะ หลอกให้ผู้หญิง หลอกให้ผู้หญิงเนี่ยโชว์นม กับโชว์อวัยวะเพศตัวเอง หลอกให้ผู้หญิงโชว์นมโชว์อวัยวะเพศตัวเองแล้วมันก็ capture หน้าจอแล้วก็หลอกข่มขู่แบล็กเมย์ หลอกข่มขู่แบล็กเมย์เพื่อที่จะขอเงินไถตัง เป็นความชั่วร้ายอย่างมาก มีทั้งส่งเอกสารมาให้ที่บ้านบอก บอกว่าคุณเป็นหนี้บ้างบางทีนะส่งเอกสารอะส่งซองสีน้ำตาลบางทีส่งซองสีน้ำตาลมาให้ที่บ้านแล้วก็บอกว่าคุณน่ะติดหนี้ คุณน่ะฟอกเงินยาเสพติดคุณน่ะยักยอกทรัพย์แล้วมีบาร์โค้ดมาให้พอพอเราใช้บาร์โค้ดเนี่ย add ปุ๊บเนี่ย มันก็ไปเชื่อมต่อกับลิงก์ไอ้นี่เลยมันจะเป็นบาร์โค้ดที่เชื่อมต่อกับ เว็บไวรัส พอ add บาร์โค้ดเสร็จเนี่ยมันก็จะให้เราเข้าไปดูในเว็บที่เป็นไวรัส มันก็จะมีด้านใต้มันก็จะเขียนไว้ไงถ้าคุณมีปัญหาอะไรอ่ะ ให้ติดต่อเบอร์นี้ บางคนโทรไปเสร็จอ่ะพอโทรไปเสร็จทีนี้มันหลอกหมดเลยหลอกถามข้อมูลส่วนตัวหลอกหลอกถามรหัส หลอกถามรหัสบัตรประชาชนหลอกถามรหัส โอ ที พี หลอกถามรหัสหลังบัตรประชาชน เสร็จหมดพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพ หลอกคนไทย ไปทำงานผิดกฎหมายให้คนไทย มาหลอกคนไทยพวกนี้มันเป็นมาเฟีย มันเป็นมาเฟียหลอกคนไทยไปอยู่จีนแล้วให้ทำงานผิดกฎหมายแล้วก็ฆ่าฆ่าทิ้งเอาอวัยวะ ไปขาย แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกมิจฉาชีพออนไลน์พวกค้าอวัยวะพวกนี้ทำงาน ร่วมกันหมดมันเป็นมันเป็นพวกด้านมืด ฝ่ายมืด ทุกวันนี้กระแสพลังงานในโลกอะไม่สมดุลหยินหยางไม่สมดุลคนชั่วมากกว่าคนดี กระแสพลังงานบนโลกเนี่ยเป็นกระแสลบซะเยอะ คนที่อยู่ในโลกทุกวันนี้จึงมีจิตอิจฉาริษยา มุ่งร้ายกันคิดร้ายคนอื่นคิดทำลายล้างคนอื่น กระแสหยินหยางบนโลกนี้ไม่สมดุล เราต้องล้างล้างชำระล้างจิตใจและร่างกายของตัวเองให้สะอาดเพื่อล้างสิ่งสกปรกสิ่งที่มัน ไม่ดีออกจากตัวเองเพื่อให้กระแสเพื่อให้กระแสพลังงานบวกในตัวเองเพิ่มขึ้น เพื่อให้หยินหยางในร่างกายเราสมดุล ถ้าหยินหยางในร่างกายของเราไม่สมดุลเราเกลียดเราแค้นอาฆาตมีความโกรธมากจนเกินไปสุขภาพไม่ดี มีความคับแค้นใจมากเกินไปหัวใจทำงานหนัก มีความเครียดมากเกินไปสมองทำงานหนักอาจจะทำให้เป็นโรคไมเกรนโรคเครียดได้ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ